คู่จิ้นคู่ใหม่ได้อุบัติขึ้นแล้ว
ก็คือภาคและพาย หนูเกื้อ
หนูเกื้อเลยเหรอใช่เหรอ
หล่อนเป็นหนูนี่เป็นเฮีย
ไหลกว้างเป็นได้คุณผู้ชม เฮ้ย ก่อนจะตีกันแล้วเข้ารายการก่อนไหม
โอเคโอเค ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโอ้โหบันเทิ
โอ้โหบันเทิ งเออ
งแหมเปิดมาก็สมบทบาทเลย
เราไม่ได้ <laughs> ไม่ได้อุบัติคู่จิ้นใหม่ของเราค่ะพี่พาย
อ๋อเป็นเป็นของคนอื่น
ถูกต้องแล้วก็เราพูดถึงเอ่อพี่ซีพฤกษ์แล้วก็น้องนิวชวลินค่ะเออ
อืมคู่นี้เนี่ยนะ ความจิ้นความฟินอะไรของเขาก็มาแต่ไหนแต่ไร
ถูกต้อง
ตอนนี้ปาไปแล้วกว่า
แปดแสนเจ็ดหมื่นวิวค่ะคุณผู้ชม
ปังมากสำหรับมินิอินโทรซีรีส์นะคะ
ถูกต้อง
ชื่อว่า
นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ
เว้นวรรคได้เฮียมาก เว้นวรรคได้เฮียมาก
นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ
เออต้องต้องนิ่งแล้วก็เว้นไว้
เออ กระแสตอบรับบนโลกโซเชียลเนี่ยเรียกได้ว่าถล่มทลายเลยทีเดียวค่ะพี่พาย
เธอฉันว่า character ของตัวละครมันก็ฟินอยู่แล้วอะเอาจริงๆป้าเพราะว่าการวางไว้คือแบบคนนึงบอบบางอ่อนแอเป็นลูกคุณหนูอะ
ถูก เออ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 
เอออีกคนนึงเป็นเฮียแบบว่าอืมแข็งกร้าวหน่อย
เออเธออินว่าแต่ชีวิตจริงเธอก็อยากมีเฮียมา
ไม่จริงๆฉันชอบน้องซีมากเคยเคยเจอน้องซี
ชอบพี่สิเหรอ จริงเหรอ
พี่ซีเหรอ
ไม่รู้เป็นผู้ชายฉันเรียกพี่หมด
เอาใหม่ เอาใหม่ดีกว่า
อะไรเอาอะไร
กลัวเรียกผิดอ่ะดิ
ไม่ไม่เรียกผิดเพราะว่าฉันถือเลยว่าถ้าเกิดเป็นผู้ชายฉันเรียกพี่แล้ววันนี้พี่ก็เลยเอา intro มาให้น้องดูว่าตอนนี้เขาแปดแสนกว่าแล้วเรายังไม่เคยดูเลย
อยากดูอยากดู
มันนอกอ่ะ
อยากดูแล้วว่า
มันนอกมันนอกซูเปอร์แมนคันที
ไม่เก่าไปเหรอถามอุ๊ยถามอุ๊ยถามอุ๊ย
อย่าบูลลี่
อย่าบริ
ไปดูกันไหม
ไป
ไปดูค่ะ โอ้โห
อุ๊ย
โอ้ดูปากพี่ซี
ริมฝีปาก เอาป้า
โอ้โหแต่ละอัน
เออ เท่อะฉันอยากมีฉันอยากมีเฮียแบบเนี้ย
เธอ มันชอบผู้ชายที่ใส่เสื้อเชิ้ตแล้วมันเห็นแขนเห็นอก
ฉันชอบผู้ชายใส่กางเกงสแลก <laughs> แผลอ่ะ
<laughs>
อุ้ยเราใส่สูทเท่จังเลยบ้า
หล่อขึ้นเนาะเมื่อเฮียนักธุรกิจอนาคตไกล โอ้โหนักธุรกิจแบบนี้หล่อนอยากทำธุรกิจไหมล่ะ
อยากทำ
กับคุณหนูตระกูลดัง
อยากเป็นคุณหนูด้วยละตอนนี้
อ่ะคุณหนูมาแล้วคุณหนูมาแล้ว
คุณนะคุณหนูดูบอบบางปะ
เออน้องนิวน้องนิว
อืมน่ารัก
โอ้ตายตาย
แล้วเฮียเขาเก๊กอะไรขนาดนั้นอะ
เขาต้องหล่อไอ้เธอ
อ๋อ
โอ้ยดูเวลา
ดูเวลาอะไรให้เสียวขนาดนี้ครับเฮีย โอ๊ยฉันไม่ไหวแล้วฉันอยากเป็นคุณหนู
มาดูดิเอ้ยคุณหนูมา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 
คุณหนูมาแล้วคุณหนูมาแล้วคุณหนูมาแล้ว โอ้ย
ยิ้มเก่งมากล
ถูกูมั่นหมายกันตั้งแต่มันยังไม่เกิดเธอ
ก เอาเหรอ
เขามั่นหมายกันไว้
เรื่องจริงมันมีเหรอวะอย่างเงี้ย
จริง
สวัสดีครับเฮีย
ขี้เก๊กไม่เปลี่ยนเลยไง
ทำตัวมีพิรุธตลอดหนูเกื้อ
ฉันเนี่ยเป็นหนูเกื้อได้เพราะว่าฉันอะไม่เคยดูแล้วฉันทายถูกว่านางจะพูดว่าอะไรเพราะเฮียขี้เก๊กมาก
เฮียเหรียญเฮียเหรียญ
นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ
เฮ้ ยเฮียเหรียญเฮียสวัสดีฮะ
สวัสดีฮะ หนูเกื้อ
หนูเกลือ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ
หล่อนไม่ได้
ไม่ได้เหรอเธอ
หล่อนเป็นหนูเกื้อไม่ได้ฉันเป็นได้คนเดียว
หุยคือแบบแค่ intro รู้แล้วทำไมถึงแปดแปดเหยียบจะถึงล้านแล้วแปดแสน
อยาก อยากให้ออก
อยากดูแล้วเหรอ
อยากให้ อยากให้ เอาป้า ออกมาเจอกันซะหน่อย
ออกมาเจอเลย
อยากจะเคลียร์นิดนึงว่า ทำไมถึงเท่ได้ขนาดนี้
คุณผู้ชมน้องสาวดิฉันไปเรื่อยแล้วค่ะคุณผู้ชม
คือ
พัมเพอถึงพี่ซีพึก
ตอนนี้สมองเบลอหมดแล้วพูดอะไรไม่ถูกแล้วไปแล้ว
เธอจะเบอร์ยิ่งกว่านี้อีกพี่พายเพราะในช่วงที่สองค่ะคุณผู้ชม
อย่าบอกนะ เธออย่าบอกฉันนะ ว่าเธอ
ว่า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 
แอบไปเจอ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 
ฉันไม่ได้เจอเจอเจอ
สบายใจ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 
ฉันส่งคุณฟีรัศนนท์
<laughs> สะใจ
คุณฟีรัศนนท์เขาขอไปอันนี้
ไปสัมภาษณ์ทั้งสองหนุ่มนี้หรอ
ถูกต้องทั้งพี่ซีพึกแล้วก็น้องนิวชวลินเลยค่ะ
จีจี
ที่สุดอิจฉา
ฉันหน่อยละฉันหน่อยคุณลักษณะอีกละ
<laughs> ถ้าเธอหน่อยเธอต้องไปดูพี่ซีกับน้องนิวค่ะเพื่อเพิ่มพลังหน่อยไปค่ะ
能不能继续对我哭，对我笑，对我好？用好的我把过去，坏的我都换掉，好想听到你天天说爱我。
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนเลย
สวัสดีครับผมนุนิวชวลินนะครับรับบทเป็นหนูเกื้อนะครับในเรื่องซีในซีรีส์เรื่องนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับซีพฤกษ์นะครับรับบทเป็นเฮียเหลียนครับ
มันยังไงครับผมในเรื่องมันแต่ละคน character เป็นยังไงครับสี่ นิว
อืม
อ่าเอาซีก่อนแล้วกัน
<laughs> อย่าเลย
<laughs> character ของผมก็รับบทเป็นเฮียเหลียนนะครับก็เป็น จริงๆอ่ะครอบครัวเราอ่ะรู้จักกันตั้งนานแล้วตั้งแต่พวกพวกผมยังไม่ได้เกิดพวกผม <laughs> พวกเรายังไม่ได้เกิดให้เหรียญหนูเกื้อยังไม่เกิดแล้วก็ถูกมั่นหมายมากันตั้งแต่เด็ก
อ่า
ใช่แล้วก็จะมีความช่วยเหลือจากครอบครัวจากหนูเกื้อเองมาช่วยเหลือเฮียเหลียนเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ character ของเฮียเหลียนก็จะเป็นคนที่ เป็นนักธุรกิจครับมาดขรึมแล้วก็เป็นคนนิ่งๆเท่ๆและเป็นคนที่ฉลาดสำหรับผมที่ศึกษาเรามอง character นี้เป็น perfect มากเป็น perfect man มากๆเรารู้สึกว่า ปัญหาทุกอย่างที่เขาเจอเขาจะผ่านไปได้แล้วก็เก่งมากๆเป็นคนเฉลียวฉลาด
อืม
ที่สำคัญเป็นคนที่รวยด้วยครับเฮียเหลียน
เอออวย
รวยเหมือนกันครับ
อ่ะสำหรับ character เป็นไง
<laughs> ครับก็ character เป็นเป็นคุณหนูครับผม character นี้จะชื่อว่าหนูเกื้อครับหนูเกื้อเขาจะมีสอง character ครับ character หนึ่งจะจะเป็นคุณหนูที่แบบว่าเรียบร้อยเลยนะครับ
ใช่ใช่เพราะว่าเฮียเหลียนชอบคนเรียบร้อย
อ๋อใช่ครับแต่ว่าหลังๆก็ไม่รู้ทำไมเฮีย ยังไม่ค่อยชอบเลยเนาะ
นั่น spoil เหรอ
<laughs> ไม่ได้ spoil
อ๋อก็น่าถ้าอ่านนิยายมาก็จะรู้แล้ว
<laughs> ครับ ครับส่วนอีก character หนึ่งก็จะเป็น character ที่ตรงกันข้ามกับคุณหนูเลยครับจะเป็น character ที่ลึกๆของเขาจะมีความแสบมีความดื้อเป็นอีกมุมหนึ่งที่เฮียเหลียนเนี่ยไม่เคยเห็นครับเฮียเหลียนจะต้องตกใจ
ใช่เหมือนเหมือนเหมือนหนูนิว
อ๋อ
อืม
เหมือนผมเหรอ
เหมือนเหมือนไหมคล้ายๆน้องไหม character
ใช่แสบ ไอ้เกื้อใช่ผมเรียกมันจะมีเขาตอนเรียนเวิร์กช็อปเราเรียกว่าหนูเกื้อก็คือเป็นคุณหนู
เออ
ไอ้เกื้อคือไอ้เกื้ออะไรเงี้ยก็เป็นคน
ไอ้เกลือที่แสบครับอืม
ปกติทั่วไปอะไรเงี้ย
การทำงานในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยหลังจากที่อ่านบทต่างๆแล้วจะมีแบบ love scene love scene ของเราออกมาให้เห็นหรือว่ามุมมองไหนที่แตกต่างจากซีรีส์เรื่องอื่นๆบ้าง
อืม
ก็เราเรามองว่าเราเห็น เราก็เป็นคนที่เสพซีรีส์วายเหมือนกันเราเห็นหลายเรื่องเป็นพล็อตเรื่องกับมหาลัยอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นวัยของคนทำงานที่เป็นความรักต่างวัยในอายุที่ต่างกัน
อืมใช่ครับ
อืม
แล้วก็จะเป็นพล็อตเรื่องที่เราแต่งงานมากันตั้งแต่
ตั้งแต่เด็ก
ยัง
ตั้ง
เออตั้งแต่ยังไม่
มั่นอืมใช่ครับมั่นกันตั้งแต่ยังไม่เกิดเลย
มั่นมั่นกันยังตั้งแต่ยังไม่เกิดอะไรเงี้ยมันก็จะมีพล็อตเรื่องหรืออ่าเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นคู่เราเองโรแมนติกดราม่าหรือว่า
อืม
comedy มันก็จะมีเรื่องราวหมดเลยแล้วเราก็จะนำเสนอในสิ่งที่
อืม
แต่งงานกันมันไม่ผิดนะอะไรในส่วนตรงนี้ด้วยเราเราได้รู้จักกันมาก่อนแล้วก่อนที่จะมามาร่วมงานในซีรีส์เรื่องนี้เราได้ทำงานด้วยกันแล้วก็ได้คุยกันไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
มาบ่อยแล้วใช่
อืม
ใช่ครับแล้วก็อืมแล้วก็ ไลฟ์สไตล์ของเราก็มีความชิลๆมีความอะไรก็ได้เหมือนกันครับใช่ไหม
เออ เป็นคนยังไงอะไรก็ได้
เป็นอะไรก็ได้ครับ
ไม่เอาไม่อยากเจอคนแบบนี้แล้วเวลาเลือกร้านอาหารทีนี้เลือกนานมากพี่พี่ออฟก็แบบอะไรก็ได้ชิว
<laughs> บอกว่า ผมก็อะไรก็ได้เฮียก็อะไรก็ได้
ๆกินอะไรอะไรก็ได้ไปเที่ยวไหนดีไปที่ไหนก็ได้อย่างเงี้ย
อะไรก็ได้ ที่ไหนก็ได้
อ่ะนิวลองมองพี่ซีในมุมในในในมุมของนอกจอว่าเป็นยังไง
<laughs> อ๋อ
เออ
ไม่อวยขอร้อง
ผมไม่ได้ผมไม่เคยอวยครับเฮียชอบหาว่าผมอวยผมพูดแบบความจริงตลอด
อืม
เฮียเป็นคนที่หล่อครับ
ต้องเตรียมตัวนะ
อ๋อต้องต้องแบบมีความเสย <laughs> หล่อครับเฮียหล่อแล้วก็เฮียเป็นคนที่เก่งมากด้วยแล้วก็
ไม่เก่งมันต้องก็
เก
ฝึก่ไป
ง
อ่ะเอามามาพูดมา
<laughs> แล้วก็
รับรับหมดเลยมา
<laughs> เป็นคนหล่อเป็นคนเก่งเป็นคนใจดีมากๆด้วยครับ
อืม
ช่วงแรกที่ผมเพิ่งรู้จักเฮียก็
<laughs>
<laughs> เฮียก็คือแบบมีความมีความมาดของเฮียมีความแบบ handsome มีความ
นิ่ง
เออ
ใช่ครับนิ่งๆเขาดูเป็นคนดุๆ
ๆไม่ตอนแรกตอนแรกเขามองว่าดุนิ่งๆไงไม่ค่อยพูดเพราะว่าวันแรกที่เจอกันหรือแบบช่วงแรกๆอ่ะผมจะแบบนิ่งๆไม่ค่อยได้คุย
อืม อืม ก็เลยมองว่าเฮียดุไปเลยครับแต่พอมารู้จัก
ใช่ ใช่
ไม่เห็นดุเลย
เออ
เออ
ใจดี
น่ารัก
น่ารักด้วยครับอืม
หล่อรวยเฮ้ยรวยไม่มีนี่หว่าลืมไปนั่นในเรื่อง
เออ
<laughs>
สำหรับซีมองน้องยังไง
ผมอะ ไปถ่ายโปรไฟล์กันวันนั้นเอาเด็กใหม่มาผมจำได้เลยผมนั่งอยู่ในสตูชั้นสองแล้วพี่ออฟเอาเด็กใหม่มาประมาณสองสามคนแล้วนิวขึ้นมาผมทักพี่ออฟคนแรกพี่ออฟคนเนี้ยดัง
ฮะ
ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าได้ได้เล่นซีรีส์ด้วยกัน
อ๋อ อืม
ใช่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยก็อ๋อมาถ่ายโปรไฟล์เก็บรูปไป
อืม
พอมารู้จักจริงๆได้คุยจริงก็อย่างที่บอกครับเป็นคนอะไรก็ได้ชิล เอออันนี้ก็เลยบอกไปว่าอย่าอะไรก็ได้เกินไปนะก็หาอะไรที่ชอบแต่ผมคิดว่า
ครับ อ๋อ
น้องน้องยังยังเด็กอ่ะแต่น้องมีพรสวรรค์หลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงหรือว่าการแสดงที่ไม่ใช่ผมชมอย่างเดียวแม็กก็ชมคนก็ชมว่าเป็นคนที่หัวไวมากใช่เหมือนว่าปรับตัวอะไรได้เร็ว
อืม อันนี้ชมเกินไปหรือเปล่าครับ
แต่ความหล่อผมหล่อกว่า
อ๋อ
เออ
ยอมครับ
หลวงพ่อ ไม่ใช่หลวงพ่อดิ
ไม่ใช่หรอพี่
พ่อหมอ
พี่ รู้เขาหมอเขาหมอ
พ่อหมอเจ้าคะ
เออ
หนูชอบผู้ชายชื่อโอปป้าซีเหลือเกิน
เออ
พ่อหมอต้องช่วยหนูนะเจ้าคะ หนูหลงรักเขา
ทำของไปเลยคันหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวทำได้เหรอพ่อหมอ
นี่หยดอยู่
อ๋อนี่อะไรคะ
น้ำมนต์เก้าวัด
น้ำมนต์ถ้าหนูเอาน้ำมนต์อาบปุ๊บหนูจะสวยขึ้นเลยใช่ไหมคะ
แต่หนูต้องลนคางก่อน
พ่อหมอเนี่ยหาทำลนไม่ได้ตรงนี้พลาสติกเดี๋ยวมันไหม้
ก็คือน้ำมนต์เก้าวัดหนูต้องกิน
หนูไม่กินได้ไหมอะหนูกลัว
กลัวอะไร
มีวิธีที่ง่ายกว่านี้ไหมคะพ่อหมอ
มีค่ะ
อุ้ย ไม่คิดว่าจะมีถามเล่นๆสรุปมีจริง
มีจริง
ยังไงคะ
เนื่องจากว่าสมัยเนี้ยเธอฉันก็ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง
แต่หล่อนต้องเชื่อไปแล้วแน่ๆ
ฉันก็ยี่ตาหลายรอบมากแล้วฉันกำลังจะให้คุณผู้ชมกันหล่อนเชื่อ
เพราะว่า
เขามีน้ำมนต์เก้าวัดที่เป็นสบู่น้ำมนต์เก้าวัดคุณผู้ชม
มันเป็นยุคดิจิตอล แน่นอนว่า ไม่ว่าทางใดก็ตามก็จะต้องปรับตัว
อย่างเมื่อก่อนนี้เธอจะไปอาบน้ำมนต์เธอต้องไปวัดถูกไหม
อ่า
ถ้าเธออยากอาบน้ำมนต์เก้าวัดคุณผู้ชมอยากอาบน้ำมนต์เก้าวัดก็ต้องเดินทางไปถึงเก้าวัดเดี๋ยวนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
อยู่ในสบู่ก้อนเดียว
อาบน้ำได้ทุกวัน
อาบเลยอาบน้ำมนต์ทุกวัน
นี่คือปรบมือให้คนคิดและคนทำ
ฉันบอกเลยว่าอาบน้ำมนต์ยังพอว่าโดนของมาชำระล้าง
ขึ้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไม่จริง
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลบอกไว้ก่อน
ไปฟังเจ้าของเขาไหม
แต่ว่าเราต้องไปฟังเจ้าของว่าที่ไปที่มาเป็นยังไงเนาะ
ถูกต้องเดี๋ยวฉันพูดมันจะเวอร์วังเกินไปไปฟังค่ะ
อ่าไปฟังกันค่ะ
สวัสดีค่ะแฟนๆรายการโอ้โหบันเทิงนั่นเองค่ะนะคะวันนี้เราอยู่กับคุณจุ๋มมิรันตีใช่ไหม
น่ะเป็นไง ฉันให้เธอแล้วนะอันเนี้ย
คือวันนี้ คือจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำคุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่นะคะในรายการโอ้โหบันเทิงก็คือสบู่มนตาสบู่ที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่
ซึ่งสบู่ตัวนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
สบู่ตัวนี้มาจากตัวเราเองอะกาสถ้าเวลาที่เราเจอเรื่องแย่ๆค่ะเราก็อยากที่จะอาบน้ำมนต์เก้าวัด
ค่ะ อื
ถูกไหมเคยได้ยินคำนี้ไหมใครดวงแย่ดวงตกดวงไม่ดีเจอเรื่องร้ายๆนะคะให้เราเนี่ยอาบน้ำมนต์เก้าวัด
ม เคย ค่ะ อืม
ฉะนั้นจุ๋มก็รู้สึกว่าจะดีไหมถ้าเกิดเราเอาส่วนผสมของน้ำมนต์ทั้งเก้าวัดที่เรานับถืออะค่ะมาผสมลงไปไว้ในสบู่ซึ่งก้อนนี้ส่วนผสมที่เด็ดแล้วปังอะก็คือส่วนผสมน้ำมนต์ของหลวงพ่อวัดบารมีนะคะของพระอาจารย์ออสวัดสายไหม
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
นะคะของหลวงพ่อศิลป์วัดจอมคีรีชัยนะคะของหลวงตาชัยยะวัดควนเคี่ยมซึ่งบอกเลยว่าเมืองนอกเหนือใต้ออกตกอีสานจุ๋มเอามารวมไว้ในก้อนนี้ในวัดดังวัดปังแล้วทีนี้เนี่ยใช้ได้ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าแต่ยกเว้นคือตรงบริเวณน้องสาวและน้องชาย
อืมอืมอืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
ห้ามใช้นะคะเสริมความเป็นสิริมงคลซึ่งลูกค้าที่ใช้ก็จะบอกว่า ใช้แล้วดีใช้แล้วการงานการเงินดีขึ้นเขาเรียกว่าเป็นการล้างอาถรรพ์หรือล้างสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองโดยปกติเนี่ยเราจับน้ำมนต์กันคือพระจันทร์เต็มดวงแต่นี้ไม่ต้องใช้ได้ทุกวันเลย
อืมอืม ค่ะ ค่ะ อันนี้เหมือนได้อาบน้ำมนต์ทุกวันเลยนะคะก็ถือว่าวันนี้เราก็มาจัดโปรให้กับแฟนๆโอ้โหบันเทิงนั่นเองค่ะอย่างสบู่ก้อนนี้ก้อนละเท่าไหร่นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ เจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ
เจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะก็เหมือน
แต่จะบอกว่าใครที่ดูอยู่เราให้แบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าสามก้อนสองร้อย
สามก้อนสองร้อยเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะถือว่า
ใช่ สามก้อนสองร้อยบาท
เวลาที่เราเจอเรื่องไม่ดีเราได้กลับมาอาบน้ำมนต์นะคะเพราะว่าเหมือนเป็น่น้ำมนต์เก้าวัดกับสบู่มนตาที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ
ใช แล้วก็
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มีพระอาจารย์ปลุกเสกด้วยนะเธอพระอาจารย์ออดวัดไซไหมนะคะแล้วก็พระครูพัฒครูบาพัฒนะคะที่วัดธรรมชัยมงคลแล้วก็เป็นท่านอ๋องนะคะวัดป่าพระพุทธบาทหินลาดซึ่งหลายองค์มากสวดให้แล้วรู้สึกว่าก็จะเป็นที่วัดท่าอุเทนก็จะสวดให้ด้วย
อืม อืมอืม ค่ะ อืมอืมอืม
คือจะบอกเลยว่ารวมความปังเอาไว้ให้ทุกคนเลยค่ะรับรองว่าดี
ค่ะ แน่นอนยังไงก็ฝากพี่ๆรายการโอ้โหบันเทิงด้วยแล้วกันนะคะ
เป็นยังไงพี่พาย
หนูร้อนรุ่มพ่อหมอ
ตอนตอนหนูอาบน้ำมนต์
หนูอาบน้ำมนต์
<laughs> คนยังหล่อนเข้าวัดก็ไม่ได้
อ้าว
อุ้ยแสนเสน่ห์
อ้า ว แสนเสนียด
เกิดไม่ทันเกิดไม่ทันแสนเสน่ห์ไม่เคยดูหรอ
ใครอะ ใครอะ
เป็ดวัดสุทัศน์
อ๋อ ทัน
เกิดทันปะ
เกิดทันแต่จำได้ว่าไม่ได้ดูเลยเพราะเอาเอาคุมโปงตลอดฟังแต่เสียง
จริงเหรอ
เสียงปากเท่ารูเข่งไงแล้วร้องไง
เออปากจูเถารู้เข็ม
เออแล้วร้องฉันร้องเหมือนนะ
ไหนลองดิ อ่าซ้อมเป็น
แม่ อย่านะอย่าด่าพ่อตีแม่นะ
ด้วยสันดาน
พอ
อ่ะเป็นยังไงว้าวไหม
ใครที่สนใจก็ไปซื้อกันได้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันเนอะแต่ว่า
เดี๋ยวลงไว้ให้ตรงนี้ เออ
วันนี้พวกเราขอตัวไปอาบน้ำก่อนนอนก่อน
ได้อย่าเพิ่งนอน ฉันให้ดูเลขก่อน
จริงปะ
มันใกล้แล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดรายการเดี๋ยวเราให้ดูให้ดูอ่านน้ำมนต์
มัน มันใกล้วันที่สิบหกคุณผู้ชม
ให้ดูแต่ว่าต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะ
เออ เอ๊ะหรือจะเก็บไว้ดิ
ทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์เวลาสี่ทุ่ม
กระซิบทำไม
ทางช่องทางออนไลน์ของคมชัดลึก แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งทุกอย่างไว้เลย
เออ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำมนต์ ครั้งนี้จะเป็นยังไง
ตาดีได้ตาร้ายเสียค่ะคุณผู้ชมอัญเชิญมาแล้วตันตันตัน
แต่ถ้าเกิดว่าตาตุ่มเนี่ยแห้งนะคะของดิฉัน
นี่ให้ดูนะคะตาดีได้ตาร้ายเสียเห็นอะไรกันไหมพี่ให้เห็นอะไรไหม
อุ๊ยพูดไม่ได้
อ่ะคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ไหม
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย